เมียบอกว่าให้ลูก
นี่ครับพี่น้อง
แล้วเมียโทรมาบอกไม่จริงเลย
สวัสดีกับแม่ค้านะแม่ค้าสวัสดีนะน้องพี่น้อง
เขาบอกคนละเรื่องเลยแม่เขาบอกเมียไม่อยู่ด้วยซ้ำ
สวัสดียัง
สวัสดีค่ะ
นี่ครับแม่ค้า ชาแนล นี่ครับแม่ค้าน้ำพริก ชาแนลนี่ทำอะไรกิน
กินข้าวเย็น
นี่ครับพี่น้อง
ต้มจืด
เหรอ
ไก่
เนี่ย
ไก่ย่าง
ไก่ย่างทอดปลาป๋องพี่น้อง นะครับนี่อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง แม่ค้ากันด้วยพี่น้องเนี่ย นี่กินข้าวรอบดึกเลยพี่น้องเพิ่งจะเก็บข้าว ตากเสร็จเพิ่งเสร็จนี่ นี่ครับ เสร็จมื้อนี้แหละ กินข้าวยามแมลง มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวแซ่บๆครับ แกงจืดแกงจืด นี่แซ่บๆพี่น้อง ยังอร่อยอร่อย
ส่วนประเด็นเรื่องตบตีเนี่ยเขายืนยันว่าไม่จริงยังงงอยู่เลยว่าทำไมภรรยาไปพูดแบบนั้น ส่วนที่ภรรยากลับไปอยู่กับพ่อแม่คาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากไม่พอใจที่นายนางเนี่ยไปต่อว่าภรรยาที่ไปกระชากแขนลูก
นี่ครับพี่น้อง
ในวันที่